เป็นตัวสินค้านะครับ ก็จะมีคู่มือ ตัวคู่มือมาให้ แล้วก็มีอุปกรณ์ ไขควง แล้วก็หกเหลี่ยม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมุนตัว อักษรที่เราต้องการได้เลย แล้วก็จะมีตัวมือโยก ตรงนี้ นะครับ ก็วิธีใช้งานนะครับ ก็ อันนี้เป็นบัตรที่แถมมากับตัวเครื่อง มี3อัน จะเป็นบัตรที่เทสเอามาไว้แล้ว แล้วเราจะลองเทสตรงกลาง ตรงนี้ที่ว่างๆ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป พอใส่ได้แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ดันก็ดู ให้มันตรงนะครับ กับที่เราต้องการจะปั๊ม แล้วก็ เลือกอักษรนะครับ อันนี้เราจะ ใส่ แล้วก็ โอเค นี่นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ MUSA ก็สินค้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ ใช้มือเลื่อนไปทางขวาได้ แต่ถ้าใช้มือดันไปทางซ้ายไม่ได้นะครับ แล้วก็ หมุนตรงนี้เอาก็ได้ ตัว